สบายดีสบายดีทุกคน พบพอกันมาอีกแล้วเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง เป็นเดือน เดือนหกเนาะเริ่มต้นวัน เดือนใหม่ เจอแต่สิ่งดีๆมาทุกผู้ทุกคนเด้ออันนี้คือภาพบรรยากาศเนาะ หน้าห้างมื้อนี้ก็ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ว่า สิไปหับวัคซีนนะ กัน วัคซีนโควิดสิบเก้ากันโควิดสิบเก้า อันนี้กับบริเวณ หน้าหาดนอกทะเล ทะเลงาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง เช้าห้าแล้วเนาะหมอนัดห้าโมงครึ่ง จะไปซักยาเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเนาะน้ำกันเนาะอันนี้ก็บริเวณห้านหน้าตาห้านขาย ห้านอาหารเนาะสิย่างไป อากาศดี ยืนมือนี่หกองศาเด้อทุกคน นะ รับวัคซีนเข็มแรก มาลุ้นน้ำกันเนาะว่าสิเป็นอะไร ไปซักอยู่อัน ห้านฟักมาซีเนาะคือห้านขายยา ห้านที่เอายาประจำแต่ละเดือนเนาะ อันนี้ ในเมือง นะ อันนี้คือเมืองเบียริตเนาะ เมืองเบียริต ประมาณนี้นะประมาณ ทำเลดี อากาศในเมือง อยู่ข้างหน้าเนาะตึกข้างหน้านะ ป้ายขายยาเนาะ เดี๋ยวย่างไปทางหน้าเลยก็ เสื้อผ้าห้านก็เริ่มเปิดแล้ว เริ่มเปิด ปกติแล้วเนาะ ร้านอาหารเนี่ยก็ได้เปิดวันที่เก้า ของเดือนนี้เนาะมันเปิด อนุญาตให้เปิดหมดแล้ว นั่งกินได้สบายแล้วเนาะ แต่ว่าก็ยังรักษาระยะห่างอยู่ อากาศดีเท่าหกองศาแต่ว่า มืดครึ้มแต่ว่าบ่ฮ้อนนะ บ่ฮ้อนบ่หนาวพอดี ลมวอยๆลมทะเลพัดมา อยู่ทางหน้าเลยนะพี่น้องนะ ป้ายการยานี่ เขตนี้เป็น ไปทางหน้าเลยเนาะพี่น้อง ร้านยา เมืองเบลิสนี่ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งแล้วงาม ทะเล ทะเล เนี่ยนะร้านนี้นะ วักมาซีเนี่ยนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะเข้าไป พอดี ฮอต ฮอตพอดีนะ ในนี่พี่น้อง ในห้านยาเนาะเดี๋ยวเข้าไปแล้วสิไทยคนเบิ่งเด้อ นะ บริเวณ อันนี้ก็จะเป็นหน้า บริเวณ เดี๋ยวเข้าไปเนาะพี่น้องแล้วมาลุ้นน้ำกันเนาะ ในนี่เนาะหานยา เดี๋ยวเข้าไปเด้อทุกคน ซักออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นั่งท่ากะหมอให้นั่งสิบนาทีก็นั่งเกินเนาะ นั่งมาเศร้านาทีเลย <laughs> เพื่อความอันนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิกเนาะบรรยากาศทะเลหลังจากซักยา มาลุ้นน้ำกันเนาะว่าอาการจะเป็นอะไรเนาะ <laughs> ทำเลอากาศดีดี ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงหกโมงสิบห้านาทีเนาะ ประมาณนี้ทุกคน อากาศดีทะเลก็คลื่นแรงเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปนี่ก็จะถึงเนาะคนหานซักยานะ ย่างกลับ มาลุ้นน้ำกันเนาะหลังจากซักแล้วสิเป็นอะไร แต่ว่าอาการก็ปกติเนาะบ่บ่มีแนวใด ยังบ่มีแนวใด ประมาณเนาะ สิย่าง อาหารอาหารก็เริ่มเปิดแล้วตะกี้ก็ปิดเนาะ ก็เริ่มให้นั่งแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็สิประมาณนี้นะพี่น้องนะ งาม เก็บภาพให้ทุกคนได้เบิ่ง อากาศดีดี นะคะ ประมาณนี้ คลื่นก็บ่แห้งปานใดเนาะคนก็สิหลาย หลังจากซัก ซักยามาเนาะ ครับนะ อันนี้สิเป็นอันคาสิโนเนาะ ตัวทึก ตึกคาสิโนเนาะมันย่างสดกันได้ ยาวไปเลยเนาะตัวนี้เนาะ อากาศทะเลงาม นี่นะบริเวณ วันนี้ก็สิมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะใบซักเนาะ อันนี้ก็นั่งเนาะนั่ง นั่งพักผ่อนอีก <laughs> ว่าจะเป็นอะไร ซักไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยนี่ ให้ทุกคนได้เบิ่งนะ ได้เห็นอยู่ว่า ซักไปแล้วนี่เข็มไหมกับวันที่สิบเก้าเดือนหกนะ ท้ายเดือนนี้ ได้หักเข็มที่สองพี่น้อง ซักไปแล้วนี่ โมเล็กหน้าเนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะ ยาที่ซักไปนะอันนี้นะ เก็บภาพงามๆมาฝากให้ทุกคนได้เบิ่งผ่อนคลายสายตา เดือนใหม่เนาะเริ่มต้นเดือนใหม่ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ มีสุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากห่าง ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโดยเฉพาะแม่นโควิดเนาะโรคโควิดนะ อากาศดี แต่อยู่ไกลทะเลซื้อกับบ่ได้มาเนาะเพราะว่า สาเหตุบ่มาก็ย้อนว่ายานเนาะยานติดโควิดนี่แหละมาหลายกับบ่ได้เนาะก็เลย บ่สู้ออกมาเลย บริเวณนั่งลิ้นนะพี่น้องเนาะ นั่งฟังอาการซักมานี่ก็ได้ เกือบชั่วโมงหนึ่งอะนะนั่งเลย ตอนนี้ก็อาการก็ปกติ <laughs> บ่มีอย่างเกิดขึ้นนะบ่มีอย่าง อยู่ในกอไผ่ <laughs> ภาษาบ้านๆนะบ่มีอย่างในกอไผ่ มีแต่ธรรมศาสตร์ทำเลงามมาฝากให้ทุกคน ผ่อนคลายโอ้ยอากาศดีขนาดเลย มืดครึ้มแต่ว่าบ่หนาวเนาะบ่หนาวบ่ร้อนเย็น เย็นสบายคือเดือนสิบเอ็ดเข้าเดือนย่างเดือนสิบสองเนาะคันอยู่บ้านเฮากันเนาะ โอ้ เปิดฤดูท่องเที่ยวแล้วยามฮ้อนกับแขกก็เริ่มมาแล้วเนาะนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาแล้วนี่ ตอนนี้ก็ย่างเมื่อแล้วเนาะนี่ งามครับงาม ก็สิมี ฤดูดอกไม้ วงกับสีงามเลยเนาะ ทะเล ประมาณนี้พี่น้อง กำลังเมื่อเนาะ กำลังย่างขึ้นเนาะอันนี้ก็ สิย่างขึ้นเมื่อหาน ยังบ่มีอย่างเกิดขึ้นเด้อหลังจากซักซักยาแล้วก็ ใกล้สิฮอดชั่วโมงหนึ่งแล้วเนาะนั่งลิ้นนั่งพักผ่อน ระหว่างนั่งพักผ่อน นั่งฟังเบิ่งอาการก็ได้เอาคลิปภาพงามๆมาฝากให้ทุกคนได้เบิ่ง ได้ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ส่องน้อยๆส่องสาวลาวคำมวลอยู่ต่างแดนนะเด้อพี่น้อง นะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาที่นี้เด้ออีหยัง ก็คอมเมนต์เนาะติเตือนได้เด้อ อันนี้ก็ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มือก็สิสั้นๆนะขอโทษนะทุกคน อันนี้หาน หน้าทะเลเนาะหานเนาะ นี่หานอยู่มุมเนาะ ภาษาจีนแล้วนะ ปาเลเดอชาเนาะหานอาหาร ไปมีโอกาสมาเที่ยว เชิญมาซิมเด้อหานอาหาร เซฟหลายแขกหลายหลาย ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะกำลังย่างเมื่อ นี่ ที่ถ่ายลงมาอยู่หน้าหานกระสีอยู่นี่นะ โอ้ นะ เลดีพี่น้อง อาหาร อยู่ประมาณนี้ นี่เป็นโรงแรมนะ เปิดบริการแล้ว มุมนะมุมหน้าหาน อันนี้คือมุมหน้าหานเนาะเนี่ยเนาะ มุมหน้าหานปาเลเดซานะ ให้เบิ่งทุกมุม ให้เบิ่งทุกมุมนะ กระเป๋า นี่หน้าหน้าหานนะพี่น้องนะ ประมาณนี้ ทำเลหน้าหาน สิเฮ็ดอาหารก็อยู่ในนี่เนาะ ปาเล ปาเลเดอซานะนี่ซื้อหานอาหาร เชิญทุกคนเด้อใครได้มาเที่ยวแถวภาคใต้นี่ก็ มาลองแวะซิมกินนะอาหาร ได้ทำเลดีๆนั่งกินแล้วส้ม ทำเลดีๆประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ทุกคน ขอจบคลิปเพียงจำนี้กันเด้อแล้วสิมาอัปเดต ในคลิปต่อไปให้ทุกคนได้รับชมกันต่อไปเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อทุกคน บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่เนาะ